สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวปากกาลูกลื่น Faster Daily Pad ที่สุดจะน่ารักตัวนี้ค่ะ ผลิตและนำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะ ตัวด้ามของเขาก็จะพิมพ์ลายกราฟิกน่ารักสดใสสไตล์เกาหลีแบบนี้ เป็นปากกาลูกลื่นชนิดกด พกพาง่ายใช้งานสะดวก หมึกสีน้ำเงินนะคะ ลายเส้น 0.38 มิลลิเมตร เขียนลื่นคมชัด รุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด 12 ลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวสีหมึกกันให้ดูค่ะ ไปเริ่มกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ สีหมึกที่ได้จะเห็นว่าเส้นเล็ก สีคมชัดมากๆเลย ใครที่สนใจสั่งซื้อได้ทางช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ